สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ เค เค พาเพื่อนๆนะคะ มารับประทานนะคะยำแหนมคลุกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรใครรู้บ้างนะคะ นี่คือข้าวสวยนะคะ เอามาปั้นแล้วก็นำไปทอดนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นนะคะส่วนประกอบนะคะของยำแหนมคลุกนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูส่วนประกอบหลักๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆ มีพริกทอดนะคะ มีถั่วลิสงนะคะทอด แล้วก็มีแป้งทอดกรอบนะคะ เพื่อนๆนำมาใส่นะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะ ในการทำแหนมคลุกนะคะ เพื่อนๆ และก็ที่ขาดไม่ได้เพื่อนๆนี่คือหนังหมูนะคะ ข้างใน
หนังหมูแหนมหมู
แหนมหมูหนังหมูทำเองเหรอคะหนังหมูแหนมหมู
ทำเองหมดเลยค่ะ
ทำเองหมดเลยนะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะโดยโดยโดยกำเนิดเดือน
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูจังหวัดสระแก้วนะคะ โอ้โหเก่งจังเลยนะคะ เพื่อนๆนี่คือแม่ค้านะคะ ไม่ใช่คนภูเก็ตคนภูเก็ตทำไม่เป็นนะคะไม่อร่อย
คนอีสานค่ะ
อ๋อ อันนี้แหนมอันนี้นี่แหนมแบบเขาเรียกว่าแหนมอะไรนะแหนม
แหนมแหนมสดแต่ว่ารวนสุก
แหนมสดแล้วก็นำไปรวนนะคะ ให้สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆถึงจะนำมายำนี่คือหนังหมูนะคะเพื่อนๆตอนนี้แม่ค้ากำลังทำให้เคเคใช่ไหม
ค่ะ
โอเคได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเอาแซ่บๆเปรี้ยวๆวันนี้ไม่สบายเวียนศีรษะเมื่อตอนเช้าก็
เผ็ดเปรี้ยว
เปรี้ยวๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่รอนะคะ วันนี้เคเคพาเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆมาอายะเอาไปใกล้ๆชิดนี่ยำแหนมคลุกใส่ขิงนะคะ ชอบกินขิงมากนะคะ เพื่อนๆก็จะมีผักผักชีฝรั่งนะคะ เพื่อนๆแล้วก็หอมแดงนะคะ หอมแดงซอยแล้วก็ขิงนะคะ เพื่อนๆเป็นตัวชูรสนะคะเอ่อของแม่ค้าเป็นคนหนองบัวบัวลำพูนะคะ เพื่อนๆจังหวัดสระแก้วนะคะ มาขายถึงจังหวัดภูเก็ตนะคะ เพื่อนๆดูกันใกล้ชิดนะคะ เพื่อนๆน้ำลายไหลไหมน้ำลายไหลไหมเพื่อนๆนะคะ ราคาจำไม่ได้แต่วันนั้นหกสิบบาท
หกสิบ
นะคะหกสิบบาทไม่แพงนะคะเพื่อนๆเพราะว่า
ได้เยอะมาก
ส่วนประกอบ ให้เยอะมากใช่กินวันนั้นกินมากนะคะ ชอบนะคะ ชอบกิน
ใส่ถ้วยเลยนะคะ
ใส่จ้าใส่ถ้วยเดี๋ยวก็ใส่ถุงนำไปกินที่ออฟฟิศ
ค่ะแล้วก็ใส่ถุงให้ที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ค้าขายลาบก็มีโอ้ยหอมแต่ว่าเออพี่เวียนศีรษะอยู่พี่จะกินเอ่อพวกค่อนข้างไปเน้นไปทางผักนะคะ
ถ้าเวียนศีรษะต้องกินนี่แหละเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนี่แหละ
กินพวกแซ่บๆนั่นแหละเปรี้ยวๆนั่นแหละนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าใช้สายตาเยอะไม่ใช่อะไรเวียนศีรษะเพราะว่า
ค่ะ
ทำช่อง YouTube อะค่ะ เพื่อนๆนอกจากนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ถุงวางวางไว้ข้างๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะซื้อปลาไปไว้กินพรุ่งนี้สักชุด เพราะว่า
ค่ะ
วันนั้นซื้อไปแล้วก็เก็บไว้กินวันรุ่งขึ้น ไม่เสียนะคะเพื่อนๆเป็นปลาทูนะคะ ปลาทูทอด ปลาทูเป็นปลาทูจังหวัดเอ่อแถวแถว
มหาชัยแถวสามกองอะค่ะ
มหาชัย ใช่ค่ะ
ปลาแม่กลอง
แม่กลองนะคะ ปลาทูแม่กลองเพื่อนๆสังเกตว่าลักษณะนะคะ ของปลาทูแม่กลองคือศีรษะนะคะ หัวปลาจะหักนะคะพูดสุภาพมากเลยนะคะเพื่อนๆ
หน้างองอ
โอ้หน้างอใช่ไหมปลาปลาทูหน้าปลาทูหน้างอนะคะเพื่อนๆหน้างอคอหักสโลแกน
ของแท้ต้องหน้างอคอค่ะ
หน้างอคอหัก นะคะเป็นสรรพนามของปลาทูนะคะ มาจากนะคะแม่กลองนะคะเพื่อนๆมหาชัย นะคะเพราะว่าที่นั่นเขาจะมีสะพานปลาแล้วก็เขาจะมีโรงงานนะคะเพื่อนๆจับปลาเอ่อเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับอ่าวไทย อ่าเดี๋ยววางตรงนั้นไว้ข้างๆก่อนนะจ๊ะเพราะว่าแม่เอ่อ พี่เคเคขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะเดี๋ยว ก็ซื้อไปอีกชุดนะคะเพื่อนๆหกสิบบาทเพราะไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ค่ะ
ซื้อเอาไว้เพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่คือนี่คือสลัดโรนะคะเพื่อนๆเป็นสลัดโรโรนะคะ
สลัด
ทำไปวางตรงนี้ก็ได้ แม่ค้ากำลังจัดนะคะพื้นที่ในการขายเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณใกล้จะสามโมงเย็นนะคะเดี๋ยวก็จะมีนะคะคนพื้นที่นะคะคนภูเก็ตนะคะเขาจะนะคะเดินทางมาซื้อนะคะขายดีมากน่าจะแม่ค้าก็เคยมาขายนานแล้วใช่ไหมคะก็มาเพื่อนๆนี่คือสลัดโรนะคะเพื่อนๆสลัดโรนะคะก็นำผักนะคะมาม้วนนะคะโดยใช้นะคะแผ่น แผ่นก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้แผ่นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าแผ่น แผ่นแผ่นถั่วเขียวนะคะเพื่อนๆเราเรียกว่านะคะแผ่นถั่วเขียวนะเพื่อนๆนี่กล่องละสลัดโรนี่กล่องสี่สิบไหม
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆสลัดโรใครอยากให้เคเคได้กินรับประทานอะไรบ้างนะคะบอกมาเลยนะคะ <laughs> พูดอยู่คนเดียวนะคะ เอ่อวันนี้เคเคจะซื้อนะคะเพื่อนๆปลา ปลากับขนมจีนไงเพื่อนๆพอไปรับประทานใช่ไหมเราก็นำมาห่อ มาชมนะคะอาหารตอนที่เรากำลังหิวนะคะเพื่อนๆ จะทำให้เราเจริญอาหารนะคะมากๆนะคะวันนี้ เค เค ก็ต้องนะคะมาถ่าย ถ่ายสักแปดนาทีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าจะให้ได้คลิปนะคะวันนี้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่า วันนี้อากาศไม่ค่อยสบายค่ะเพื่อนๆเอ่อค่อนข้างจะเวียนศีรษะนะคะเพราะว่าใช้สายตาเยอะ ก็เลย สั่งนะคะยำแหนมคลุกนะคะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็นะคะมาคนแรกเลยเพราะว่าเรามาคนแรกจะขายดีนะคะมากๆเพื่อนๆ เขาทำนะคะแม่ค้าเขาก็ทำแล้วก็จัดใส่ถ้วยให้เรานะคะเรียบร้อยพร้อมที่จะนำไป กินได้เลยนะคะแต่ว่าเขาก็ใส่ช้อนเรียบร้อยนะช้อนมาเรียบร้อยแล้วพอถือ เพื่อนๆแหนมคลุกราคาหกสิบบาทนะคะไม่แพงนะคะเพื่อนๆไม่แพงเพราะว่าอร่อยอร่อยเดี๋ยวเคเคจะซื้อหกสิบหรือ กำลังคิดดูว่าจะซื้อห้าสิบหรือหกสิบ
นี่หกสิบแปดสิบ สองตัวก็แปดสิบ
จะเอาเอาเอาหกสิบดีกว่า
ค่ะ
ชอบกินผักเขียวๆเป็นเพื่อนเคเคซื้อนะคะอยู่คนเดียวเลยซื้อ แต่ว่ากินกินไว้กินพรุ่งนี้เพราะว่าชอบ เดี๋ยวต้องนะคะเพื่อนๆเอ่อกำลังนะคะหยิบเงินขึ้นมาจ่ายนะคะแม่ค้า ดูซิว่าสตังค์เราเหลือกี่บาท ทั้งหมดเท่าไหร่คะแม่คะ
หกสิบร้อยยี่สิบบาทพอดี
นี่แบงค์ห้าร้อย อ๋ออ่ามีร้อยมียี่สิบ
ค่ะเดี๋ยวทอนให้สี่ร้อย
ไม่ต้องทอน เพราะเพื่อนๆเราซื้อเอาไว้เราอยู่คนเดียวเราสามารถกินได้หลายมื้อนะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้กินทีเดียวหมดเลยอ้วนตาย
สี่ร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้จะเอาถ้วยอีกไหมคะ
อันนั้นไม่ต้องไม่ต้องจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ใช้ถ้วยนั้นให้กิน นะเดี๋ยวเพื่อนๆใส่ คลิปยังไม่จบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ต้องอาจจะไปจบคลิปแม่ค้าเจ้าอื่นบ้างนะคะเพราะว่า อาหารหมดแล้วเพื่อนๆค่ะเข้ามารับประทานโอ้ยังเหลืออีกหนึ่งนาทีเข้ามารับประทานช่วยๆกันรับประทานเพื่อนๆนะอร่อยอร่อยเดี๋ยวเคเคก็จะ ไปกินน้ำเปล่าที่ออฟฟิศ กินน้ำเปล่าเยอะได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณแม่ค้านะคะมากๆค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยเอ่อเชิญชวนเพื่อนๆให้มาซื้อแหนมคลุกบอกว่าอร่อย
ใช่ตลาดเชิงทะเลอร่อยมากแหนมคลุกเลิศรส
จังหวัดภูเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มีส่งต่างจังหวัดด้วยค่ะ
อ๋อมีสองต่างจังหวัดด้วยเหรอ
ใช่
ส่งยังไงอะคะแพ็ค
แพ็ค
เคอรี่
แพ็กเกจเคอรี่ทั่วไทย
อ๋อ ส่งต่างจังหวัด ถ้าส่งในเมืองได้ไหมภูเก็ตส่งในเมือง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะในเมือง
สามชุดขึ้นไปส่งฟรี
ในเมืองก็ส่งนะ อ๋อมีเบอร์โทรศัพท์ไหนเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวรอแม่ค้า
ติดตามเพจเลยค่ะ
ได้เพราะว่าบางทีใช่ติดตามทางเพจเพราะบางทีเราก็เอาแม่ค้ามาส่ง
ติดตามเพจเลยนะคะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ใช่ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆในช่อง YouTube
ค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ
กดไลค์กดแชร์
ใช่อันนี้เจ้าเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
เจ้าเดียวกัน
อ๋อเจ้าเดียวกันนะพี่น้องกันนะคะเพื่อนๆไม่ต้องรีบจ้ะแม่ค้าเพราะว่า เดี๋ยวจะให้
วันนี้วันนี้อีกสาขาหนึ่งที่ตลาดใหญ่
ตลาด
ตลาดใหญ่ในเมือง
ตลาดใหญ่
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน
ใช่
ที่ในเมืองเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคเพราะว่า
ที่โน่นขายเยอะกว่านี้อีก
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะได้ไปถนนคนเดินเดี๋ยวต้องรอให้หยุด
วันหนึ่งเป็นร้อยชุดที่โน่น ได้
ต้องรอให้หยุดเวลาไปถนนคนเดินขายเยอะ
ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะทุกวันอาทิตย์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคเคจะเดินไปด้านในเพราะนี่มันยาวเกินนะ มันมันมัน
ค่ะได้ไหม
อ๋อน่าจะได้นะคะเดี๋ยวขยับนะเพื่อนๆเอ่อจะมีนะคะขายที่ถนนคนเดินนะคะที่นี่นิลานะคะนิลาฟู้ดนะคะยำแหนมคลุกเลือดรสภูเก็ตนะคะยังไกลไปเดี๋ยวนะเคเคจะเดินเข้าไปข้างในดีกว่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน
ใช่
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะนะคะเพื่อนๆจะนะไปเพื่อนๆเดี๋ยว เข้าไป ขออนุญาตเข้าไปถ่ายใกล้ๆเพราะว่าไม่มีปัญหาแล้วเหรอ
ได้ค่ะ เมื่อก่อนมันมีมันมีช่องเธอทั่วไทยอะค่ะ
อ๋อนะคะ
เขาออกอากาศให้เลยนะ
อ๋อออกอากาศให้ใช่ไหม
ใช่
เที่ยวทั่วไทย
รายการเที่ยวเธออะไรนะเที่ยวทั่วไทย
เคยเที่ยวไทย
เธอเที่ยวไทยอ่ะ
อ๋อเธอเที่ยวไทย
เธอเธอใช่ไหม
เธอเที่ยวไทย
ใช่เธอเที่ยวไทยเขาก็มาถ่าย
เธอเที่ยวไทยอ๋อ
YouTube ลงแบบนี้แหละ
อืมค่ะเพื่อนๆนี่ลาฟู้ดนะคะบริการนะคะยำแหนมคลุกนะคะ
ส่งนอกสถานที่ต่างจังหวัดส่งหมดเลย
บายผักกาด เขาจะส่งนะคะ นอกสถานที่นะคะในจังหวัดแล้วก็นอกจังหวัดนะคะส่งเพราะเขาจะมีแพ็คสุญญากาศแล้วก็ส่งทางเคอรี่นะคะเพื่อนๆเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ดนะคะนี่คือนะคะแม่ค้านะคะมีชื่อว่านะคะนิลาฟู้ดบริการนะคะแหนมคลุก พร้อมทั้งนะเขาก็จะมีเอ่อ แหนมหมูรวนสุกนะคะเพื่อนๆนี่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 โอ้อร่อยนะนี่เพื่อนๆส่วนใหญ่เขาจะชอบแหนมหมูรวนสุกมีแต่คนภาคอีสานฟัง
ใช่
ในช่อง YouTube นะคะของ เค เค นะแต่ว่าเราก็แบบประมาณ international นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะทำนะคะยำขนมจีนนะคะปลาทูก็เป็นปลาทูมาจากแม่กลองนะคะเพื่อนๆสัญลักษณ์ก็คือคอหักเพราะเขาจะทำเป็นแพ็คๆนะคะเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ที่ผ่านมาเขาจะทำเป็นแพ็คๆแล้วเขาก็สามารถนะคะส่งออกนะคะไปตามจังหวัดภายในจังหวัดนะคะ นะคะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวเคเคต้องขออนุญาตนะคะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นะคะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel และก็อย่าลืมนะคะ Facebook นะคะมี Facebook ใช่ไหมคะ
ค่ะ
Facebook ยำแหนมคลุกนะคะเลิศล้น ภูเก็ตนะคะ Facebook แล้วมี ไลน์ไหมคะ ไลน์มีไหม มี Facebook ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นี่แหละนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ Facebook ยำแหนมคลุกเลิศล้นนะคะบ่ายผักกาดต้นตำรับต้นตำรับนะคะความอร่อยนะคะขอขอบคุณทุกท่านวันนี้เคเคต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กดไม่ลงกดไม่ลง มันจะมีปัญหากดไม่ลง